สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2568 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็ ดวงเขาเรียกว่า ดาวเจ้าเรือนนะคะหรือว่าตัวตนของเขาเนี่ยคือดาวศุกร์ แล้วดาวศุกร์เนี่ยได้มาตรฐานเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะคะถามว่ามีความเข้มแข็งดีไหมมีความเข้มแข็งดีค่ะแต่อยู่ในเรือนที่เสียหน่อยเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยนะคะมันก็จะต้องมีเหตุการณ์ที่จะต้องฝ่าฟันมีเหตุการณ์ที่จะต้อง มีอุปสรรคเข้ามาผจญก่อนนะคะแล้วถ้าถามว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะตัวตนของคุณเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งอยู่ แต่ก็จะมีอะไรเข้ามาทดสอบเรา ก็เยอะอยู่นะคะ เราก็อย่าท้อถอย มีอะไรก็แก้ไขไปแล้วก็ทำจิตใจให้มั่นคง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุล เริ่มต้นเลยนะคะวันที่1เมษายนดาวอังคารเนี่ยนะคะเขาโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎ เวลา 21:11 น.ดาวอังคารเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะของคนลัคนาราศีตุล ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะการเงินการ งานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนกับมีหนทางมีช่องทางเข้ามาเยอะนะคะคุณอาจจะทำงานเหนื่อยหน่อย ทำงานหนักหน่อยนะคะแต่ว่าผลตอบแทนก็จะได้มา อยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ดีแต่ว่ามันอาจจะต้องลงแรงลงใจลงกายมากหน่อย ทำงานช่วยเหลือคนอื่นมากหน่อยหรืออาจจะทำงานเป็นทีม หรือจะทำงานที่ช่วยเหลือคนอื่นในแง่ต่างๆแต่โดยรวมก็คือเราค่อนข้างที่จะ เหนื่อยหรือยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องการงาน ค่อนข้างที่จะมากหน่อยนะคะ แล้วก็งานของคุณเนี่ยมันก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะให้คุณได้ปรับเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะคะอาจจะ ทำให้คุณมีความเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในหน้าที่การงานของคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุล คนก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องการงาน ในระดับหนึ่งด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่คุณคิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ก้าวหน้าหรือ มันติดขัดอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องการงานของคุณเนี่ยคุณก็จะมองเห็นปัญหาแล้วก็คุณก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่อง การเงินการทองเนี่ยนะคะก็สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองก็จะมีหลากหลายช่องทางที่เข้ามาให้สร้างรายได้สร้างเงินเนี่ยแต่โดยรวมมันก็จะเหนื่อยนะคะจะเหนื่อยในการทำงานมากหน่อยเป็นพิเศษแล้วก็เหนื่อยในการที่จะหาเงินเพื่อที่จะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะคะก็ไม่ต้องไปคาดหวังมากถ้าเราไม่คาดหวังมากเราแค่ทำตามหน้าที่ทำไปตามครรลองของมันเนี่ยนะคะอย่างน้อยรายได้เราก็มีมาเรื่อยๆนะคะไม่ต้องไปคาดหวังแบบก้อนโตก้อนใหญ่แต่ว่ามันก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลเพียงแค่คุณจะต้องประคับประคองบริหารจัดการเรื่องการเงินการทองของคุณให้อยู่ในระดับที่ดีๆอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้ สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้คุณมีรายได้ไม่ขาดนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องปัญหาอะไรต่างๆก็ช่วงจังหวะนี้คุณก็จะมองเห็นปัญหาแล้วก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีๆเพราะว่าเมื่อเราสุขภาพดีแล้วเราก็จะมีหัวคิดมีความคิดที่จะแก้ไขปัญหาหรือความคิดความอ่านมีสติมากขึ้นนะคะ คนลัคนาราศีตุลรอคอยความช่วยเหลือใครเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลืออยู่แต่พอวันที่ 11 นะคะ เมษายนไปเนี่ยดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมีนช่วงนี้ก็ อาจจะทำให้การที่เราคาดหวังคนช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ยนะคะมันก็อาจจะ drop ลงไปบ้าง เขาอาจจะช่วยเหลือเราไม่เต็มที่หรือมีความติดขัดอะไรบางอย่างได้ด้วยและช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าคุณจะต้องระมัดระวังการสื่อสารการติดต่อกับผู้คนต่างๆเนี่ยนะคะบางทีมันอาจจะมีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกันมีความติดขัดในเรื่องเอกสารสัญญาได้ด้วยนะคะ แต่พอวันที่ 14 เมษายนเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษแน่นะคะช่วงนี้ดาวลาภะของคุณ เข้าเรือนปัตตนิเลย คุณได้ คนโสดเนี่ยเขาเรียกว่า มีโอกาสได้พบคู่เหมือนกันนะคะมีโอกาสได้พบคู่เหมือนกัน เพราะว่าลาภผลเนี่ย ไปอยู่ในเรือนคู่หรือคนที่เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่ครองคนรักหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะได้รับผลที่ดีหรือจะมีคนช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณก็ได้ ในเรื่องอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังความช่วยเหลือรอคอยความช่วยเหลือก็จะมีคนมาช่วยเหลือในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณดำเนินอยู่เนี่ยนะคะมีความติดขัดมีความไม่ราบรื่นเนี่ยมันจะมองหาแบบเขาเรียกว่ามองเห็น หนทาง ต่างๆแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ลักษณะงานของคุณหรืออาจจะมีงานเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลจะเป็นในรูปแบบแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ แต่ละคนก็โฟกัสเรื่องงานแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆของตัวเองโดยรวมซะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นช่วงที่แต่ละคนมีปัญหาของตัวเองแล้วก็แก้ไขมีความติดขัดมีความไม่ราบรื่นในการใช้ชีวิตอะไรบางอย่าง แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานของใครของมันตัวเราก็เหมือนกันก็ต้องโฟกัสเรื่องงานของเราเพราะว่ามันก็จะมีความติดขัดมีความสะดุดอยู่ แล้วก็โดยรวมความรักของเราเนี่ยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราก็จะต้องทำความเข้าใจมีความเมตตาสูงๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีความรักเนี่ย แล้วก็ เขาเรียกว่ามองในมุมมองอื่นๆมากขึ้นนะคะและจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องไปทะเลาะกันหรือ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะแต่โดยรวมแล้วก็จะช่วยกันทำมาหาเงินหากินกันนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าทำมาหากินทำมาหาเงินช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อยู่นะคะถ้าเราไม่ได้ไปจุกจิกอะไรมากมายมันก็จะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ช่วยกันทำมาหากินกันเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยก็จะดีกว่า แล้วก็ เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่ เราก็ควรจะทำบุญมากหน่อยในช่วงจังหวะนี้นะคะมันก็จะดีแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตเราอาจจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวตนของเราเนี่ยนะคะอาจจะมีอะไรมารบกวนคือเขาเรียกว่าจะมีคนมาชวนเชื่อให้ทำนู่นทำนี่เราต้องรอบคอบนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลอย่าไปเชื่อคนง่าย เขาเรียกว่า มีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อย่าโลภมากนะคะ ถ้าคุณไม่โลภคุณไม่เชื่อคนง่ายก็ไม่มีหนทางอะไรที่จะทำให้คุณสูญเสียหรือเสียหายได้นะคะ แค่เนี้ยคุณก็ระมัดระวังแค่ตรงจุดนี้ก็พอแล้วก็โดยรวมรักษาสุขภาพให้ดีก็พอนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็คลิปของคนลัคนาราศีตุลก็จะเป็นในรูปแบบนี้ การงานปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะก้าวหน้า เพื่อที่จะพัฒนาขึ้นการเงินก็เช่นกันแต่ทุกอย่างทั้งงานกับเงินไม่ใช่ง่ายนะคะไม่ใช่ง่ายก็จะมีความเหนื่อย แต่ว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้แก้ไขอย่าปล่อยผ่าน เดี๋ยวก็จะดีเองในสุดท้ายนะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไปโฟกัส ในเรื่องการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนไปนะคะ ช่วยกันทำมาหากินดีกว่าอย่างนี้ก็จะโอเคนะคะประคับประคองความรักให้อยู่ในทิศทางที่ดีก็จะปลอดภัยอันนี้ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมหวังว่าเป็นประโยชน์ก็ขอให้คนลัคนาราศีตุลทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ